อืม
คอยผลหลอดเขา
อืม
ได้อยู่ประมาณนี้
อืม
เริ่มบีบ
โอ้นั่นน้ำนมออกแล้ว เออ
เพราะว่าสายน้ำนมเขาตีบเขาต้องซอยบีบ อืม ใช่เขาน้ำนมเขาออกเขาก็จะมีแห้ง แต่เขาบ่ซอยเขามันก็จะเป็นบอดถาวรเลย พอสายน้ำนมเขามันตีบมันตัน เกิดจาก ความบ่สมบูรณ์ของเขาเนี่ย ต้องซอยเขาบีบออก
ต่อสายยาง ต่อท่อน้ำนม
ก็คือเอาท่อนี่ ไอ้ท่อ ก้านคัตตันบัดของเด็กน้อยมันสิพอดีก็ไป หูนมเขามันก็จะเข้าได้อันอื่นมันก็ใหญ่โพด บีบออกก็คือบีบออกไหลออกจนมันแห้งเลย เขาสิได้สบาย บีบออกจักหน่อยก็ได้ถอดสายออกถอดสายออกมันก็สิ น้ำนมก็สิออกจาก สายเองโดยบ่ต้องใส่ท่อ ต้องต้องรอบีบออกอีกหน้อยก่อน แล้วก็สิปล่อยเลย
บางข้างอื่นธรรมดา ข้างนี้ใหญ่บักคัก พอดูดนมออกบ่ได้ตลอดลูกออก ได้สี่
สี่มื้อจั่งก็ได้เฮ็ดออก เพราะว่าคิดว่าลูกมันสิดูดได้มันบ่ได้เพราะว่ามันเป็น สายน้ำนมมันตันเลยท่อน้ำนมเขาตัน เราต้องช่วยเขา บีบออกอีกคราวหนึ่งมันก็มาลองเบิ่งเอาท่อออกลองเบิ่งแล้วก็บีบ อืมอืมก็เริ่มออก อืม มันเป็นจังหวะของมัน อืม เพราะว่าสายน้ำนมเขาเริ่ม เริ่ม หายตีบแล้วเริ่มคล่องตัวแล้ว เพราะมันมีน้ำนมลงไปรอเลี้ยง มันก็จะรีดเขาออกจนแห้ง